ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้โชคดีที่ได้ไปท่องเที่ยว The Secret หัวหินกับเรานะคะ ลงอ่าง Jacuzzi เดี๋ยวเราไปพบกันดีกว่าค่ะว่าคนนี้เป็นใคร
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะจาก BD นะคะ
อยากจะให้แชร์ความรู้สึกนิดนึงค่ะ ว่าก่อนที่อะไรถึงทำให้ตัดสินใจเข้าร่วมกิจกรรม 1577 ออฟฟิศนี้ฉันฟินกับ ตอนนี้ได้รับรางวัลแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่ากิจกรรมที่ได้ร่วมเนี่ยคือค่อนข้างน่าสนใจตั้งแต่คุณอุ้มโปรโมทแล้วก็ตอนนี้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าต้องบอกว่าตัวเองกับเพื่อนน้อยไม่คิดว่าตัวเองจะได้
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อบุ๋มนะคะ อยู่ CSI 3 ค่ะ
ทีนี้อยากจะให้บอกเทคนิคนิดนึงว่าเอ๊ะทำยังไงถึงได้ไลค์เยอะขนาดนี้ อันนี้ได้ไลค์มากที่สุดเลยนะรู้เปล่า
<laughs> ก็แชร์หน้า Facebook อะค่ะ แล้วก็เอาไปให้เพื่อนที่มหาลัย
ช่วยกันแชร์แชร์ต่อแชร์ต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ช่วยกดไลค์ใช่ ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ เปิ้ลนะคะจาก HR ค่ะ เป็น HR Coordinator ค่ะ
ค่ะอยากจะให้พูดเชิญชวนเพื่อนๆที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมลุ้น Lucky Draw ที่จะไปท่องเที่ยวกับเปิ้ลอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อีก 20 คนเชิญชวนนิดนึง
ค่ะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่พลาดโอกาสติด1ใน3เหมือนเปิ้ลนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องเสียใจ เพราะยังไงเราก็มีเนาะ Lucky Draw นะคะ อีก 7 รางวัล ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สู้ๆนะคะในการที่จะก็มันก็อยู่ที่การวัดดวงใช่ไหมคะพี่อุ้มว่าเขาว่าจะมีดวงแค่ไหนก็อย่างแรกนะคะ ที่เปิ้ลอยากจะบอกก็คือว่าเข้าวัดนะคะทำบุญนะคะเผื่อจะได้นะคะ1ใน7นั้นนะคะ แล้วก็ยังไงเราจะได้ไปเที่ยวอ่าง Jacuzzi ด้วยกันค่ะ